ครั้งหนึ่งมีชายผู้หนึ่ง เรียนวิชาแพทย์มาแล้ว7 ปี ใคร่อยากทราบว่าเมื่อไหร่ตนจะบรรลุวิชาแพทย์เสียที จึงไปถามอาจารย์ อาจารย์ยังไม่ตอบทันที เพียงแต่ให้เสียมกับเขาแล้วบอกว่า เจ้าจงถือเสียมนี้ไปในระยะทาง1 โยชน์ ถ้าพบว่ามีพืชใดที่ไม่ใช่ยา ก็ให้ขุดมา ชายผู้นั้นทำตามผ่านไปสักพักก็กลับมามือเปล่า แล้วบอกอาจารย์ว่า ในระยะทาง1 โยชน์ไม่มีพืชใดที่ไม่ใช่ยาเลย อาจารย์จึงบอกว่า ยินดีด้วย เจ้าสำเร็จวิชาชีพนี้แล้ว ชายผู้นั้นก็คือชีวกะโกมารภัจจ์นั่นเองค่ะ ที่เกริ่นแบบนี้เพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่า พืชทุกชนิดมีประโยชน์ อยู่ที่ว่าเราจะใช้ประโยชน์ด้านใด และแน่นอนว่าตามชื่อคลิปในพืชก็มีโทษเช่นกันค่ะ ตามที่ได้ศึกษามาก็เยอะจนนำมาพูดไม่หมด แต่จะนำมาถ่ายทอดให้เหมาะสมกับคนรักต้นไม้ คนที่ใช้เวลาอยู่ในสวนเพื่อให้ปลอดภัยและเป็นความรู้แบบรวยใช่ว่านะคะ พิษแรกเลย ทราบว่าทุกคนก็คงเคยเห็นนะคะ ก็คือหนาม อันนี้ทำให้เกิดบาดแผล ซึ่งก็ป้องกันได้โดยการเพิ่มความระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้นค่ะ พืชบางชนิดมีสารซึ่งระคายเคืองผิวหนัง ที่อยู่ตามน้ำยาง ละอองเกสร ดอก ผล หรือขึ้นตามส่วนต่างๆของต้น อาจทำให้คัน ผิวบวมแดง พองเป็นตุ่มน้ำหรือติดเชื้อ ซึ่งจากประสบการณ์ที่อยู่กับต้นไม้ ทำงานกับต้นไม้ ก็เคยเกิดอาการดังกล่าวนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าไม่ทราบว่าเกิดจากต้นไหน เพราะว่าเราจับต้นไม้เยอะมากค่ะ วิธีป้องกันก็คือใส่ถุงมือทุกครั้งนะคะ หรือหากเกิดขึ้นแล้วเนี่ยวิธีแก้พิษเบื้องต้นก็คือล้างด้วยน้ำและสบู่ เช็ดด้วยแอลกอฮอล์ หายามาทา หรือถ้าเป็นหนักๆก็ควรไปพบแพทย์ค่ะ นอกจากสัมผัสก็อาจจะมีพิษที่เกิดจากการสูดดม อาจมีการแพ้ละอองเกสร หรือกลิ่นของต้นไม้โดยตรง เช่นกลิ่นของไม้ในกลุ่มสาวน้อยประแป้ง อาจทำให้วิงเวียนศีรษะ คลื่นไส้ หรืออาเจียนได้ค่ะ ในส่วนของพิษที่เกิดจากการกิน ในปัจจุบันอาจไม่พบแล้วนะคะ เนื่องจากเรามียาจากแพทย์แผนปัจจุบัน หรือกระแสของดอกไม้กินได้ก็ไม่น่ากังวล เนื่องจากผู้บริโภคก็ไม่ได้รับประทานเข้าไปจริงๆ เพียงแต่ใช้ตกแต่งเท่านั้นค่ะ ที่น่ากังวลก็คงมีเพียงแต่สัตว์เลี้ยงหรือว่าเด็กๆนะคะ ที่หยิบจับหรือว่ากินไม้บางชนิดนะคะ โดยที่ผู้ใหญ่ไม่ทันระวังนะคะ ข้อนี้ก็จึงควรเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นค่ะ วันนี้ Chookaearth ได้รวบรวมมาเพียงบางชนิดนะคะ ที่เห็นได้ทั่วไป อย่างแรกคือพิษที่มาจากน้ำยางนะคะ ได้แก่ ชวนชม บานบุรี บานบุรีก็มีทั้งแบบที่ดอกซ้อนไม่ซ้อน สีขาวสีม่วงก็รวมด้วยนะคะ แพงพวยฝรั่งก็จะมีพิษจากน้ำยางที่มาจากรากค่ะ ยี่โถ ลั่นทม รำเพย สาวน้อยประแป้ง บอนสี พลูฉลุ โป๊ยเซียน พญาไร้ใบ ปัตตเวีย สแยก หรือว่านกน้อยนำโชคของเรานั่นเองค่ะ ต้นรัก เล็บมือนาง หัวใจม่วง ก้ามปูหลุด ตีนตุ๊กแก และตะวันยอแสงค่ะ ต่อมาก็คือพิษที่มาจากส่วนอื่นๆนะคะ ต้นแรกก็คือหูปลาช่อน จะเกิดอาการระคายเคืองจากการสัมผัสทุกส่วนของต้น คือมีพิษกระจายอยู่ทั่วทั้งต้นเลยค่ะ ต่อมาเทียนหยดค่ะไม้ที่ค่อนข้างเป็นที่นิยมเลยนะคะ แต่ว่าต้องระมัดระวังมากเช่นกันค่ะ เพราะว่าในเม็ดสีเหลืองๆเนี่ยค่ะมีพิษ หากบ้านไหนเลี้ยงสัตว์เนี่ยไม่แนะนำให้ปลูกเลยนะคะ เพราะว่าหากว่าสัตว์เนี่ยกินเข้าไปนะคะ ก็อาจจะเกิดอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยค่ะ ต่อมาเข็มอินเดียนะคะ เข็มอินเดียเนี่ยจะมีขนตามส่วนต่างๆทำให้เกิดอาการระคายเคืองนะคะ เกิดผื่นคันได้ค่ะ สุดท้ายก็คือผกากรองนะคะ ต้นนี้เราก็แพ้เหมือนกันนะคะ ช่วงแรกๆที่ขายก็คือจับปุ๊บก็คือคันเลยนะคะ เพราะว่าเขามีขนตามส่วนต่างๆ เช่นเดียวกับเข็มอินเดีย แต่ว่าอันนี้หนักกว่ามาก บางท่านก็แพ้กลิ่นนะคะ พอได้กลิ่นแล้วก็วิงเวียนได้เลยค่ะ ส่วนท่านไหนที่มีต้นไม้ประดับสวยๆ ที่อยากแชร์ให้เพื่อนๆระมัดระวังพิษของเขานะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณข้อมูลบางส่วนจากหนังสือไม้ประดับมีพิษนะคะ จากสำนักพิมพ์บ้านและสวนค่ะ เรานำมาปรับให้เข้ากับสถานการณ์ปลูกต้นไม้ในปัจจุบันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อยากให้มาปลูกต้นไหนให้ชมแจ้งไว้ได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ